เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าลูกของเราจะเติบโตได้ขนาดไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง เพื่อความเข้าใจง่ายๆเลย อาจารย์ได้จะพามาดูสิ่งนี้กัน เป็นสิ่งที่ธรรมดา แต่พอคิดย้อนไปแล้วมันโอ้โหมหัศจรรย์จังเลย มาดูต้นไม้ต้นนี้กันนะคะ นี่เชื่อไหมคะ ว่าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยได้มาจากของชำร่วยงานแต่ง ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาตัวเล็กๆ แค่นี้เอง ถ้าคุณพ่อคุณแม่สังเกตดีๆ คุณพ่อจะแม่คุณแม่จะรู้เลยว่าเฮ้ยความลับของต้นไม้มันอยู่ตรงนี้นี่เองแชดแดน มันคือขนาดของกระถางค่ะ ถ้ากระถางใหญ่ ต้นไม้ของเราก็พร้อมที่จะเติบโตและต้นใหญ่ตามขนาดของกระถาง ถ้าเราอยากจะให้ลูกของเราเติบโตอ่ะเราก็ต้องเพิ่มขนาดของกระถางอ่ะ ซึ่งกระถางก็เปรียบเหมือนกับความคิด ถ้าเราใส่ไอเดียใส่ความคิดให้กับลูกว่าลูกสามารถที่จะโตขนาดไหนก็ได้ ดึงศักยภาพของลูกออกมา เป็นอะไรก็ได้ นั่นหมายถึงคุณพ่อคุณแม่กำลังเพิ่มขยายขนาดของความคิดให้กับลูก ให้ลูกของเราพร้อมที่จะดึงศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวเขาออกมา เขาก็จะพร้อมที่จะเติบโตเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ ใหญ่ด้านของความคิด ใหญ่ด้านของหน้าที่การงาน ใหญ่ด้านของการเงิน ถ้าหากว่าชอบเนื้อหาดีๆอย่างเงี้ย กดติดตามไว้ เพจของอาจารย์เรศไม่ใช่เพจที่สอนให้ลูกมีความสุขเท่านั้น แต่มันคือเพจที่สอนให้คุณดึงศักยภาพของลูกออกมาให้เต็มที่ และให้ลูกเราได้เกิดมาเพื่อที่จะดึงทุกเม็ดของศักยภาพของลูกรีดออกมาใช้ให้มันหมดภายในชาตินี้ อาจารย์เรศก็จะมีเรื่องราวดีๆฟรีๆมาแบ่งปันหน้าเพจ แต่ถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนต้องการที่จะปลดล็อกอย่างรวดเร็วให้กับลูกของเรา เพื่อดึงศักยภาพที่แท้จริงของลูกออกมาให้หมด คุณพ่อคุณแม่ต้องลงคอร์สนี้เลย คอร์สสั่งจิตลูกให้เป็นอัจฉริยะ ซึ่งคอร์สนี้อาจารย์ได้ได้รวบรวมข้อเท็จจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตวิทยา งานวิจัย อาจารย์เรศได้ศึกษาเรื่องนี้กับอาจารย์ระดับโลก และอาจารย์เรศก็คัดแล้วก็ตักเอาเฉพาะส่วนที่มันใช้ได้กับอาจารย์เรศและเห็นผลมาแล้ว รวมถึงคนที่เขาเข้ามาปรึกษา และเขาก็เอาสิ่งที่อาจารย์เรศสอนไปใช้ และได้ผลจริงมาแล้ว จากราคาเต็ม สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ถ้าคุณแคปหน้าจอที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ส่งทาง inbox หรือ ไลน์ แอดพิเศษเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ศักยภาพของลูกเป็นสิ่งที่คุณต้องสร้าง คุณจะรอคุณครูคนเดียวไม่ได้ แล้วเจอกันในคอร์สค่ะ